ว้างพอ
ฮะ
เวทีมันก็ไม่ได้แคบกว้างพอ
เออเออ
กระจายกระจายได้
กลัวเวลาถ่ายรูปมันตกเฟรม
อ๋อ
แม่
ตกเฟรมหรือตกไฟ
โอ้โห
อ่ะเรามาถามพี่หน่องดีกว่า
เจ็บแทน
พี่หน่องครับ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาอีกแล้วครับผม บอกว่าทำไมครับพี่หน่องถึงนำนวนิยายชุดนี้มาสร้างเป็นละครครับ
นั่นน่ะสิคะแปดเรื่องเลย
ค่ะก็จริงๆต้องขอบคุณช่องสามนะคะแล้วก็เอ่อที่มอบความไว้วางใจเพราะว่าการทำซีรีส์แปดเรื่องเนี่ยอันที่หนึ่งไม่เคยทำซีรีส์เลยแล้วทำทีเดียวแปดเรื่องเลย
ครับ ครับ
นี่เป็นครั้งแรกเหรอคะพี่หน่องในการทำซีรีส์
แล้ว ครั้งแรกค่ะ ใช่ค่ะ
ล่อ
ก็
ล่อแปดเรื่องเลยนะคะเราเล่นใหญ่
ใหญ่ค่ะก็เอ่อตอนนี้วันนี้ดีใจมากเลยเห็นบอกว่าแฟนคลับวันนี้ยิ่งกว่าออปป้าเกาหลีนะสองนาทีบัตรหมดใช่ไหมคะโอ้เยี่ยมเลย
อืม
สองวิ สองวิ
สองวิบัตรหมดอ๋อ
สอง ตายแล้
สุดยอดอ่ะ
ว นี่ขนาดแค่สองเรื่องจากแปดเรื่องทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
แล้วแปดเรื่องนี้พี่หน่องรู้สึกยังไงคะได้ได้เป็นได้มีโอกาสทำทั้งแปดเรื่องเลยตอนที่ได้รับได้รับมอบหมายมารู้สึกหนักใจไหมคะ
จริงๆแล้ว
หรือว่า มันแปดเรื่องมันใหญ่มากเลยอ่ะ
มันใหญ่มากค่ะเราเราเตรียมงานนานค่ะเพราะว่าเออเราใช้เวลาทำบทก็เกือบเกือบสองปีแล้วเรื่องแรกที่เริ่มถ่ายคือปีห้าแปด
ครับ
แล้วก็มาเสร็จเอาต้นปีหกศูนย์นะคะแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เริ่มฉายตั้งแต่มีนาต้องบอกว่าคิวปิดเป็นเพื่อนประชาชนผู้ชมชาวไทยมาตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือนนี้กรกฎาคมห้าเดือนเต็ม
ต้องขอบคุณแฟนๆมากๆนะคะที่ต้องบอกว่าทำให้มีวันนี้แล้ววันนี้ประทับใจมากขอตบมือให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
เยี่ยมเลยก็ก็ต้องบอกว่าที่มีวันนี้นะคะก็ขอบคุณนักแสดงที่น่ารักของเรามากๆนะคะทำให้
ขอบคุณครับ
วันนี้เขาไม่ได้ชื่อเต้ยหรือเชียร์นะแล้วก็ยังเป็นอาจออยนะคะเป็นคุณหมอแล้วก็เป็นน้องมินนะคะก็ก็ดีใจแทนน้องทั้งสองคนทั้งสองคู่นะคะที่ที่แฟนคลับมากมายขนาดนี้จริงๆมากกว่านี้ก็มีที่ชมถ่ายทอดสดด้วย
ครับ
ค่ะก็ก็รู้สึกดีใจแล้วก็กับกับแปดเรื่องนี้แล้วก็มีคุณเบนด้วยเนาะ
โอ้ครับผม
ซินดี้แองจี้นะคะเดี๋ยวเรายังมีหลายๆท่านที่เราต้องกล่าวถึงว่าหลายๆท่านที่ทั้งแปดคู่เนี่ยได้ทำให้ซีรีส์ชุดนี้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ได้เกิดคู่จิ้นนะคะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เห็นโฆษณาด้วย
ค่ะ อ่ามี
นะคะได้เห็นโฆษณา
อ๋อ
โฆษณาต่อมาแล้วนะคะ
โอ้หลายๆอันออกมาก็อยากเห็นพวกเรานะคะแฟนคลับทุกๆคนนะคะรักนะคะน้องทั้งสองคู่นี้นะคะทั้งเต้ยเชียร์โน่นินะคะพี่เบนนู่ด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คะซินดี้ก็อยากให้รักกันไปนานๆนะคะก็ถ้ามีผลงานต่อๆไปก็อยากให้ติดตามชมนะคะ
อื
อื
ก็ขอเล่นให้พี่นี่แหละครับผม
เอาไหนๆก็ไหนๆพูดถึงพระเอกนางเอกค่ะ
เมื่อกี้เกิน ใช่ ทีนี้ก็ต้องถามต่อเลยครับว่า ยากง่ายขนาดไหนครับในการเลือกพระเอกนางเอกถึงแปดคู่ มาจับจนชนกันให้ได้ ให้เคมีตรงกันขนาดนี้
ก็จริงๆต้องขอบคุณทีมงานทีมงานของของการค่ะค่ะ
ขอขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ
คือ
วันนี้เขายืนติดกันเกินไปฝั่งนู้น
ข้างล่างเขาอยู่กันท่านี้ครับ
กางเกงเขาจะขาดกันหมดแล้วนะคะ
ครับครับครับและและหมอนไม่มีไงจิกกางเกงแทนครับและข้างหน้านี่เห็นด้วยเมื่อกี้ขำอยู่สัมภาษณ์พี่หน่องมีคนเป่าใส่หูตลอด
เอาหมอน อ่ะ กลับมาที่คำถามนี้
ค่ะ
แปดคู่ครับจับมาเจอกันได้ยังไงฮะ
ใช่ไหมคะ ความยากง่าย
จริงแปดคู่นี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะคะแต่พอคือคือสิ่งที่ดีคือไม่เคยเจอกันมาก่อนการที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วมาจับคู่กันเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นน่าที่น่าสนใจและน่าที่จะได้ชมว่าโอ้เมื่อสองคนแต่ละคู่เนี่ยเขามาเจอกันแล้วจะออกมาเป็นไงแล้วก็ต้องบอกว่าดีใจที่ทุกคู่ เป็นคู่ที่สมกันมากๆคือเปลี่ยนไม่ได้เลยนะสับคู่ไม่ได้เลยจริงไหมคะ เห็นด้วยค่ะเห็นด้วย ทั้งทั้งแปดคู่เลยค่ะเห็นด้วยมากค่ะ
ครับ อยู่ดีๆก็โยนลูกศรมาทางนี้เลย
ใจเลยค่ะ
ค่ะ อ่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะละครชุดทั้งแปดเรื่องนี้มันมีความแตกต่างมีจุดโดดเด่นในแต่ละเรื่องยังไงบ้างคะ
นี่คือความหนักใจคือทุกเรื่องเนี่ยการทำแปดเรื่องและอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันเป็นความท้าทายที่จะทำให้ ไม่เหมือนกันทุกเรื่องไม่เหมือนกันและทุกเรื่องต้องมีความเหมือนกันและความต่อเนื่องความต่อเนื่องนี่สำคัญมากๆเพื่อจะได้รู้สึกว่าจะร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันนะคะแล้วสิ่งแต่ละเรื่องเนี่ยก็ดีใจที่แต่ละเรื่องไม่เหมือนกันสักเรื่องเลยอย่างอย่างอย่างของโตโน่เนี่ยนะคะตอนแรกบอกเอ๊ะโน่เป็นเป็นหมอฟัน <laughs> เป็นหมอฟันแต่เราเชื่อมั่นนะเพราะว่า วันที่คุณหมอได้มาเทรนพี่โน่พี่โน่ตั้งใจมากๆแล้วก็ไม่นานนะแป๊บเดียวก็คือรู้สึกว่าเป็นหมอจริงๆ ค่ะ ก็ก็อยากจะชมด้วยว่าว่าในในเอ่อ มี feedback มาบอกว่าตอนนี้เชื่อแล้วว่าเป็นหมอไม่ได้เชื่อว่าเป็นนักร้อง <laughs> เขียนอย่างนั้น <laughs> ค่ะก็ก็ดีใจนะคะกับแล้วก็คู่นี้ก็เป็นคู่ที่กุ๊กกิ๊กน่ารักแล้วก็มีอะไรนะคะมีมีอะไรมาประจนตลอดเรื่องเลยนะคะก็มีความน่าติดตามส่วนคู่นี้นะคะก็ ก็ดีใจนะคะที่ ที่ได้เกิด เป็นแม่หมีและพ่อหมี ค่ะคือสงสัยจริงๆสงสัยจริงๆบอกถามเต้ยบอกว่าเต้ยพี่ไม่เข้าใจอ่ะหมายความว่าไงเขาบอกทุกคนคือวนดูจนกลายเป็นหมีแพนด้ากว่าจะเข้าใจได้ว่าเออทุกคนให้ความต้อนรับแล้วก็น่ารักมากๆทำให้เราพี่ก็เป็นหมีแพนด้าไปด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ
สรุปได้ว่าละคร The Cupid บริษัทรักอุตลุดเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากเป็นที่กล่าวถึงแล้วก็ขึ้นเรียกว่าอันดับหนึ่งของ Twitter ใช่ไหมพี่หน่อง
ก็ดีใจนะคะ Twitter Trend ก็ติดอันดับทุกเรื่องจนถึงเรื่องที่แปดต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้พี่หน่องพูดอะไรในฐานะผู้จัดกับแฟนๆทุกท่านหน่อยค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วที่มีวันนี้นะคะเพราะมีผู้ชมนะคะแล้วก็สิ่งที่ได้รับมาตลอดก็คือขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะที่ให้กับ Cupid The Series นะคะให้กับทุกๆเรื่องนะคะเรื่องที่ห้าเรื่องที่หกซ่อนรักกามเทพกามเทพซ้อนกลและอีกทุกๆเรื่องนะคะที่ติดตามแล้วก็อยากจะฝากไปถึงวันที่ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะจะเป็นตอนจบของกามเทพปราบมารก็ยังเห็นหลายๆคู่นะคะอยู่ในเรื่องที่แปดนะคะอยากให้ติดตามชมแล้วขอบคุณมากๆก็หวังว่าจะได้สิ่งดีๆนะคะได้ข้อคิดในเรื่องของความรักกำลังใจต่างๆในเรื่องถึงของชีวิตคู่นะคะซึ่งเราได้ถ่ายทอดไว้ในตอนจบของทุกๆเรื่องก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆแล้วก็ เป็นกำลังใจแล้วเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านด้วยต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
อ่า ครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้เราให้พี่หน่องลงไปนั่งพักก่อนกราบขอบพระคุณมากนะครับพี่หน่องครับ
ขอบคุณค่ะพี่น้อง
ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณค่ะและพระนางของเราด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะพระนางของเราต้องไปเตรียมตัวเนื่องจากเขามีโชว์สุดพิเศษมาฝากทุกท่านนะคะ
แต่ก่อนโชว์เรามีอย่างอื่นมาให้ทุกคนดู
ใช่แล้วอยากอยู่ดูด้วยกันหรือว่าอยากจะเตรียมตัวคะอันนี้เป็นจุดที่ต้องดูเพราะว่า
อะไรอ่ะ อะไรก่อน
เรา
อะไรคะ
ฮะ อะไร
เราจะได้คำตอบว่า
อะไรอ่ะ
อะไร
ใครทำร้ายใครไว้บ้างในกองละครเรื่องนี้
ไม่ดูแล้วกัน
ผมอยากดูมากเลย
อยากดูใช่ไหมคะ
ทุกคนจะได้เห็นครับ
เดี๋ยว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 
เต้ยเต้ยถ้าเกิดเชียร์เขาไม่อยากดูแต่เต้ยอยากดูเต้ยก็โอบกอดเชียร์ไว้แน่นๆแค่นั้นแหละ
ถ้าอยากจะดูนะคะเชิญด้านหน้าเรามานั่งที่เก้าอี้ วี ไอ พี
อ่ะ
อ่ะเก้าอี้วีไอ
เราได้เตรียม
พี ตรงนี้
เราเตรียมก็อ๋อสลับฝั่งสลับฝั่งอ๋อ
อ่ะสลับคู่โอ้
ครับผม
สลับคู่สลับคู่
สลับคู่
อ่ะพี่เบนคะ
อะไร
เก้าอี้เราให้เราให้ซูเปอร์สตาร์เขามานั่งกับเก้าอี้ วี ไอ พี ของเราตรงนี้มันถูกต้อง